สวัสดีครับ ดีๆให้นั่งทานเลือกกันได้ตามเหมาะสมเลยนะครับแต่ขออนุญาตอย่างหนึ่งขอความร่วมมืออย่างหนึ่งว่าเวลาลุกจากที่นั่งช่วยกันครับสำรวจแล้วก็ดูพื้นที่ที่ตัวเองลุกขึ้นมาว่ามีเศษขยะอยู่หรือเปล่านะครับจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะรวบรวมไปแล้วก็ทิ้งตามจุดต่างๆที่ทีมงานของเราจัดเตรียมไว้ให้ในงานก็มีแม่บ้านคอยเก็บอยู่นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะให้บ้านปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในอ่างเก็บน้ำดอกกรายแห่งนี้แต่โปรแกรมนี้จะต้องเป็นในช่วงบ่ายนะครับถ้าวันนี้ไม่ทันเรียนเชิญกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ละกันอีกหนึ่งจุดจะมีสินค้า เกษตรปลอดสารพิษสินค้าโอท็อปที่จะมาจำหน่ายกันอยู่บริเวณด้านหน้าเพื่อและใช้ชีวิตกันต่อไปได้นะครับเอาละครับในช่วงนี้เดี๋ยวแนะนำนิดนึงสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเดินทางมาถึงหนึ่งทุ่มตรง ทรี ดี Mapping ของเราจะทำการขายในรอบแรกนะครับจะเตรียมจุดสำหรับการนั่งชมไว้ให้เรียบร้อยแล้วซื้ออาหารเครื่องดื่มมานั่งทานรอกันได้เลยแล้วก็เวลาลุกก็อย่าลืมเก็บขยะกันด้วยนะครับเก็บขยะเอาไปทิ้งในจุดที่เราเตรียมเอาไว้ให้ครับนอกจากนี้ส่วนใครที่เดินเที่ยวอยู่ภายในงานที่นี่คุณสามารถที่จะเที่ยวได้ตั้งแต่ช่วง